เป็นเวลาถึง สี่สิบ ชั่วโมงที่เราได้ใช้ไปกับ Dark Souls สาม ทั้งความเจ็บปวด ความเหนื่อยล้า และที่สำคัญ ความตาย
อ๋อเราเริ่มปลดล็อกเฮ้ย
ตาย ตายตาย แล้วก็ตาย ทุกคนก็คงคิดว่าเราคงจะหัวร้อนกับการนึกถึงเกมนี้มากเลยสินะ ไม่หรอก มันเป็นความรู้สึกถึงความสำเร็จอย่างบอกไม่ถูกเลยแหละ แต่ใช่แหละ ตอนเล่นก็หัวอุ่นๆอยู่ เฮ้ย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  เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ เราจะโยน story ของเกมทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงบอสแต่ละตัวแทบจะลืมแล้วว่าต้องทำอะไร สิ่งที่ทำให้เรากล้าพูดว่ามันฟินที่จะเอาชนะบอสแต่ละตัวได้ก็คือความรู้สึกที่เหมือนกับการสอบอะไรสักอย่างผ่านนั่นแหละ แต่เริ่มแรกที่เรากดปุ่มซื้อเกมนี้มาเราก็ตั้งความหวังไว้แล้วว่ามันต้องยากมากๆ มันก็เลยเป็นการเอาชนะความคาดหวังของตัวเองไปด้วย แต่ช้าก่อน นี่ไม่ใช่เกมที่มีไว้เพื่อเอาชนะหรอกนะ วางภาพของสตรีมเมอร์ตัวท็อปลงไปซะ การได้เข้าไปวิ่งเล่นในโลกแฟนตาซีสุด dark ทำให้เราได้เห็นการขัดเกลาระบบที่คลาสสิกมากๆในเกมยุค modern ความลื่นไหลเท่าที่จำเป็น การควบคุมที่ไม่ซับซ้อน เข้าใจง่ายและแม่นยำ ยกเว้นกระโดด เราจะไม่พูดถึงการกระโดด สิ่งที่สำคัญคือทุกอย่างแฟร์กับผู้เล่น ถ้าพลาดก็คือเจ็บ ไม่ถึงกับเริ่มใหม่ ดีไม่ดีคือช่วยมากกว่าด้วย เพราะทุกครั้งที่เราล้มมันจะไม่ค่อยโดนซ้ำ เราเลยคิดว่าสิ่งที่ทำให้หัวร้อนที่สุดก็คงเป็นฉากตายละมั้ง คือเราก็ต้องมาเจอกับเท็กซ์ที่ข้ามไม่ได้ แถมต้องเข้าหน้าโหลดที่ยาวนานด้วย ซึ่งที่จริงแล้วมันก็เป็นเวลาที่ดีที่จะคุยกับตัวเองแล้วก็วางแผนนะนะ แต่ถ้าจะไซโคตัวเองให้ผ่านไปได้ เราว่ามันเป็นกับดักที่น่ากลัวเลยแหละ มันต้องบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรในเกมนี้ ยังไงเราก็เจ็บ แม้ก็ตายอยู่ดี เพราะมันคือ process ของเกม จะผ่านไปได้ก็ต้องเจ็บตัวก่อน ทำไมนะเหรอ เพื่อเกิดการเรียนรู้ นั่นแหละสิ่งสำคัญที่สุดในเกมนี้ คือมันก็เป็นคำพูดของสตรีมเมอร์คนหนึ่งอะนะ เขาก็ได้พูดไว้ใน live stream ของเขาว่า ถ้าคุณเข้ามาในเกมนี้โดยที่คุณไม่คิดจะเรียนรู้อะไรเลย คุณเอาตัวรอดไม่ได้หรอก และมันก็จริงกับทุกครั้งที่เราเล่น ศัตรูทุกตัวมี pattern และช่องโหว่ที่ตายตัว แค่เรารู้ว่าต้องทำอะไร มันก็ไม่ยากเลยที่จะตีให้โดน และถ้าขั้น advance หน่อยแล้วก็เราให้บอสปล่อยท่าที่เสียเปรียบได้เลย แล้วพอถึงตอนนั้นน่ะนะ
นั่นแหละ
Oh yeah, it's all coming together.
และการจุด bonfire เพื่อพักผ่อนก็จะเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ ทีนี้ก็ย้อนกลับไปที่เรื่องของข้อสอบ ยังไงการสอบผ่านก็คือเรื่องที่น่าดีใจอยู่แล้ว แต่ถ้าสังเกตให้ดีนะ มันคือการสอบแบบคนเดียว มีเพียงแค่เราแข่งกับตัวเอง บางครั้งก็มีแถมตัวช่วยมาบ้าง ซึ่งตัวช่วยทำให้ประสบการณ์การเล่นต่างไปอย่างสุดขั้วเลย ไม่ว่าใครที่ได้ดูไลฟ์หรือคลิปย้อนหลังจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เราตายเราจะคิดไม่มากก็น้อย แล้วก็ไปลองถูกลองผิด กลับกันเมื่อเรียก Phantom มาช่วย เราได้แค่พูดว่าเสียดาย แน่นอนว่ามันกินเวลา แต่การได้เห็นบอสขุดท่าที่เก็บไว้ออกมาก็ทำให้เราได้ลุ้นไม่น้อย บอกได้ว่าสนุก ไม่งั้นเราก็คงเป็นมาโซ
Sorry, that came out weird. Title of your sex tape.
ถึงงั้นเราก็ไม่อยากให้ไปเจาะจงแค่พวกบอสนะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะได้เจอมอนหลากหลายไซส์ด้วยกัน แน่นอนว่าเราก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้ และแน่นอนอีกเช่นกันที่พวกมันจะมีวิธีการรับมือไม่เหมือนกันเลย มันก็เหมือนกับทุกอย่างที่เราต้องเจอในชีวิตนั่นแหละ บางอย่างก็จัดการง่าย วิ่งชนไม่ต้องคิดอะไรมาก บางอย่างก็ต้องใช้เวลา และบางอย่างก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด วิธีรับมือ มันไม่ใช่แค่การใช้ความอดทน มันคือการรับรู้ว่าตัวเองสามารถที่จะรับมือได้แค่ไหน เมื่อไหร่ที่เราควรถอย เพื่อที่เราจะได้จัดการกับมันได้ มองดูแล้วก็เหมือนเป็นเกมสอนทักษะการใช้ชีวิตเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะ deep ไปกับเกมในขนาดนี้ โอเค มันก็คือสิ่งที่ทำให้เรา enjoy ไปกับ Dark Souls สาม นั่นแหละ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าจะ enjoy กับเกมตระกูล Souls เกมอื่นๆได้อีก นี่ยังไม่รวมถึงเนื้อเรื่องที่เกมนี้มีนะ มันก็ตามระบบคลาสสิกอีกเหมือนกัน ก็คือบอกน้อย เล่าน้อย ไปตามหาเอง แล้วก็เพราะความพยายามตามหาก็ทำให้มันคุ้มค่าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเปิดตามหาจากไอเทม อ่านเว็บ ดูวิดีโอ มันบอกได้ถึงการใส่ใจในดีไซน์ของเกมที่เราแทบไม่ได้สังเกตเลย เพราะมัวแต่ยุ่งกับมอนทั้งหลาย แต่ก็นะ โลกพวกนี้ก็สมควรที่จะได้วิดีโอแยกของมันไป ฉะนั้นตอนนี้ Dark Souls สาม เอาไปก่อน Carl Johnson
Oh shit. Here we go again.
โอ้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 